สวัสดีครับ จากที่ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ เคยสอนเรื่องการทำ rich menu 20 เมนูนะครับ แล้วก็ใช้ Postman เนี่ยครับยิง rich menu เข้าไปในที่ตัวบอทนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการลบออกนะครับ ว่าลบอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะลบนะครับ ผมจะมาทบทวนในเรื่องของการทำ rich menu นิดนึงนะครับ โดยนะครับเราจะต้องไปทำภาพไว้ 20 ปุ่มนะครับ ผมก็มาใช้ Line Bot Designer นะครับ แล้วก็ start new project ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดโอเค ไปที่ rich menu ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับคลิกอัปโหลดรูปภาพนะครับ ที่มี 20 ปุ่มนะครับ ก็อัพขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะมาเอาตัวนะครับ JSON ตรงนี้นะครับ ไป Copy ไว้นะครับ ผมจะทำการ Copy ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาไปยิงใน Postman นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็เข้าไปที่ Postman นะครับ แล้วก็ไป Import นะครับ ตัว ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ หรือว่าการสร้างนะครับ rich menu นะครับ ซึ่งได้แชร์ไว้ในคลิปสอนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะต้องไปที่ class line API example ตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาใส่โทเค็น โทเค็นก็คือโทเค็นของบอทตัวนี้แหละนะครับ ผมก็ต้องเลื่อนไปล่างสุด Channel Access Token Copy ตัวนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยกดเซฟไว้ก่อนนะครับ นี่เราได้โทเค็นมาแล้วของบอทตัวนี้ จากนั้นผมก็จะไปที่เมนูที่ชื่อว่า rich menu แล้วก็ไปที่ set rich menu เริ่มจากการ create นะครับ rich menu แล้วก็มาที่ create rich menu นะครับ ถ้าเรามี JSON เดิมแล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็มา copy ตัวนี้แหละนี่ copy ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราทำ ลิงก์ต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นการทบทวนคร่าวๆให้ดูนะครับ จากนั้นเราก็มาที่นะครับ ตัว binary นะครับ มาที่ binary เอาไม่ใช่ตัวทีไปที่ raw นะครับ ไปที่ raw ส่วน binary จะเป็นขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์นะครับ มาที่ raw แล้วก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ นี่นะครับ พอเราวางเสร็จนะครับ เราก็กด send เลยนะครับ เพื่อจะเอา ID นะครับ นี่เป็น ID แล้วก็ copy ID นี้มานะครับ Ctrl C ไว้นะครับ Status จะต้องเป็น 200 โอเคแบบนี้นะตอนนี้ก็คือยิงผ่านแล้วใน step ที่ 1 นะครับ จากนั้นเรามาตรงคำว่า upload rich menu image ตรงนี้นะครับ คลิกมาตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ binary ตรงนี้นะครับ มาที่ binary เสร็จแล้วถ้ามันมีภาพเดิมเราก็ลบออกก่อนนะครับเนี่ย binary แล้วก็คลิกไปที่ select file ไปที่ new file from local machine ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเอา ภาพ rich menu 20 ปุ่มของเรานี่ครับ อัพเข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วตรงข้างบนนี้นะครับ นี่เราก็เอา ID นะครับ ที่เรายิง ID ของ rich menu ได้เมื่อสักครู่นี้มาใส่ตรงนี้ครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็กด save ไปแล้วก็ยิงเลยครับ send ไปเลยนี่นะครับ มันก็จะต้องได้ 200 โอเคเหมือนเดิมนะครับเนี่ย200 โอเคแปลว่า ยิงภาพ 20 ปุ่มขึ้นไปได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นสุดท้ายก็คือนะครับไปที่ set default นะครับก็คือให้ rich menu นี้นะครับเป็นเมนู default สำหรับตัวบอทตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะมา set default ก็เอาตัว ID rich menu เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยใส่ลงไปกด save ไว้นะครับ แล้วก็ยิงอีกครับนี่ยิงเลย มันจะต้องได้ 200 โอเคนะครับ เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะลองปิดบอทแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับบอทครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้ rich menu 20 ปุ่มก็มานะครับ ทีนี้ถ้าอยากลบล่ะนะครับ ลบนี่ง่ายมากเลยนะครับ เราก็มาที่เดิมนี่แหละนะครับ แค่มาเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ จะเห็นคำว่า delete rich menu เห็นไหมครับ มาที่เมนู delete ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเมนู alias อะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปเปิดนะครับ เรามาที่ delete แล้วก็ข้ามมาตรงคำว่า delete rich menu ตรงนี้เลย นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ delete rich menu นะครับ พอกดไปที่ delete rich menu เสร็จนะครับ ก่อนที่จะยิงมาดูตัวอย่าง เรามีตรงนี้อยู่นะครับ พอมาที่ delete rich menu นะครับ เราก็ send เลยครับ สั่ง send เลย นะครับ ถ้าขึ้น 200 โอเค แปลว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบอทกันนะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากบอทแล้วเข้าใหม่นะครับ เนี่ยลองเปิดมาใหม่ครับ เนี่ยครับ rich menu หายไปเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่คือการลบ rich menu ออกนะครับ ก็คือมาแค่ delete rich menu แล้วก็กด send ให้ได้ 200 ก็จบ นะครับ อันนี้คือกระบวนการ การลบนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ไปลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ